ครับสวัสดีครับ สวัสดีน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบในส่วนของพนักงานราชการนะครับ ไม่ว่าจะในหน่วยงานใดๆก็ตามนะครับ ก่อนที่ไปดูในเนื้อหาสาระของระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยพนักงานราชการ ฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ หรือหากว่าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อคนรอบข้าง ก็ฝากกดแชร์บอกเพื่อนพ้องน้องพี่ด้วย รวมไปถึงท่านที่ต้องการแนวข้อสอบในส่วนของระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยพนักงานราชการ ในชุดที่กำลังขึ้นโชว์อยู่หน้าจอตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะขอตัวอย่างข้อสอบได้ด้วยการแอดไลน์ไปที่ 0637393235 อีกครั้งหนึ่งครับ กดเพิ่มไลน์นะครับ 0637393235 ขึ้นไลน์โปรไฟล์บอกว่าพี่วุฒินะครับ แล้วก็ทักมาว่าขอตัวอย่างข้อสอบของพนักงานราชการ ในรูปแบบของไฟล์ PDF เราให้ท่านฟรีทางไลน์ ในระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยพนักงานราชการ พ.ศ. 2547 เป็นฉบับที่ 1 นะครับ แก้ไขเพิ่มเติม ในฉบับที่ 2 ปี 2560 เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2560 นะครับ แต่เราค่อยว่าไปในรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูฉบับนี้นะครับ ในฉบับที่ 1 นี้นะครับ จะบอกว่าในระเบียบฉบับนี้เริ่มใช้เมื่อวันที่ 1 มกราคม 2547 เป็นต้นไป แล้วก็ ในส่วนที่เป็นสาระสำคัญนะครับคำว่าพนักงานราชการเนี่ย คือใคร คำว่าพนักงานราชการนะครับก็คือบุคคลซึ่งได้รับการจ้างตามสัญญาจ้าง โดยได้รับค่าตอบแทนจากงบประมาณของส่วนราชการ เพื่อเป็นพนักงานของรัฐ ในการปฏิบัติงานให้กับส่วนราชการนั้น ในส่วนนี้ก็หมายความว่า น้องที่จะสอบเข้าไปเป็นพนักงานราชการไม่ว่าจะอยู่ในกระทรวงทบวงใดก็ตามนะครับ จะทำในรูปแบบของสัญญาจ้าง ในสัญญาจ้างหนึ่งสัญญานั้นมีไม่เกิน ระยะเวลาในการจ้างเนี่ยไม่เกิน 4 ปี ซึ่งหมายความว่าอาจจะทำสัญญาจ้าง 6 เดือน 1 ปี 2 ปี 3 ปี หรือ 4 ปีก็ได้ และหากน้องทำงานแล้วผ่านการประเมินเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับการต่อสัญญาจ้าง ในทุกๆ 4 ปีก็เป็นไปได้ นะครับงั้นในส่วนนี้นะครับคำว่าพนักงานราชการเนี่ยสิ่งที่น้องจะต้องทำความเข้าใจก็คือว่า คำว่าพนักงานราชการนั้นก็คือการจ้างในรูปแบบของสัญญาจ้าง มีความเหมือนมีความต่างกับข้าราชการเดี๋ยวค่อยไล่ดูในรายละเอียดกันนะครับ ในข้อที่ 4นะครับก็จะเป็นการพูดถึง เรื่องของกฎหมาย ระเบียบประกาศข้อบังคับคำสั่งหรือมติคณะรัฐมนตรีที่กำหนดให้ข้าราชการหรือลูกจ้างของราชการมีหน้าที่ต้องปฏิบัติหรือเว้นการปฏิบัติเนี่ย ให้ถือว่าพนักงานราชการต้องมีหน้าที่ปฏิบัติตามหรือเว้นปฏิบัติตามด้วยนะครับ แล้วก็ให้เลขาธิการคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนหรือว่ากพ.เป็นคนรักษาการคำว่ารักษาการก็คือเป็นผู้ที่เป็นเจ้าภาพก็เป็นไปได้นะครับที่ข้อสอบจะถามนะว่า ใคร คือผู้ที่รักษาการตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยพนักงานราชการ คนที่รักษาการก็คือ เลขาธิการกพ.นะครับ ในหมวดที่1นะครับในเรื่องของพนักงานราชการ ในส่วนนี้ น้องอาจเจอข้อสอบในห้องสอบถามว่าพนักงานราชการเนี่ยมีอยู่กี่ประเภท ถ้าถามว่าพนักงานราชการมีอยู่กี่ประเภทนะครับคำตอบก็คือมีอยู่2ประเภทครับ2ประเภทมีอะไร1ก็คือประเภททั่วไป2ประเภทพิเศษ ประเภททั่วไปเนี่ยมีใครบ้าง ประเภททั่วไปเนี่ยก็คือกลุ่มงานบริการ งานเทคนิค งานบริหารทั่วไปกลุ่มวิชาชีพเฉพาะแล้วก็กลุ่มเชี่ยวชาญเฉพาะ อันนี้คือประเภททั่วไป ประเภทที่2ประเภทพิเศษพิเศษก็คือการซึ่งปฏิบัติงานในลักษณะที่ต้องใช้ความรู้ความเชี่ยวชาญสูง เป็นพิเศษเพื่อปฏิบัติงานในเรื่องที่มีความสำคัญและจำเป็นเฉพาะในส่วนของ ราชการ นะครับ จำว่ามี2ประเภทนะ แล้วก็จำ ในข้อที่7เนี่ยจำว่ากลุ่มทั่วไปนั้นเนี่ยมีอยู่7กลุ่มนะครับกลุ่มบริการกลุ่มเทคนิคกลุ่มบริหารทั่วไปกลุ่มวิชาชีพเฉพาะกลุ่มเชี่ยวชาญเฉพาะกลุ่มเชี่ยวชาญพิเศษซึ่งท่านอาจจะเจอคำถามว่า พนักงานราชการ ทั่วไปเนี่ย ประกอบไปด้วยกลุ่มงานไหนบ้างนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วที่เปิดรับสมัครอยู่ในตอนนี้ก็จะเป็นกลุ่มงานบริการแล้วก็กลุ่มงานบริหารทั่วไปนะครับแต่ให้เราจำว่ามีอยู่6กลุ่มนี้ คุณสมบัติของคนที่จะเป็นพนักงานราชการนะครับก็เหมือนกับคุณสมบัติของคนที่จะเป็นข้าราชการครับมีสัญชาติไทยไม่ว่าจะการเกิดหรือการแปลงสัญชาติก็ได้ หัวข้อที่2มีอายุไม่ต่ำกว่า18ปีนะครับไม่เป็นบุคคลล้มละลายในข้อที่3นะครับ ในข้อที่4ไม่เป็นผู้ที่มีกายทุพพลภาพจนไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้หรือไร้ความสามารถหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ หรือเป็นโรคตามที่กำหนดไว้ในกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการพลเรือน นะครับแล้วก็ ไม่เป็นผู้ที่ดำรงตำแหน่งทางการเมือง กรรมการพรรคการเมืองหรือเจ้าหน้าที่ในพรรคการเมือง ไม่เป็นผู้ที่เคยรับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกเว้นแต่เป็นการกระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษ นะครับแล้วก็ไม่เป็นผู้ที่เคยถูกลงโทษให้ออกปลดออกหรือไล่ออกจากราชการหรือรัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานอื่นของรัฐและก็ไม่เป็นข้าราชการหรือลูกจ้างในส่วนของราชการนะครับ รวมไปถึงไม่มีคุณสมบัติต้องห้ามตามหลักเกณฑ์ด้วยนะครับ ในข้อที่ 9 นี้ก็คือจำว่าสัญญาจ้างหนึ่งก็คือมีอยู่ที่ 4 ปีนะครับเนี่ยดูตรงนี้4 ปีนะครับ ใน การสรรหานะครับในการสรรหาพนักงานราชการเนี่ยก็ให้ ในเรื่องของการสรรหานะครับและการเลือกสรรบุคคลเนี่ยเพื่อเป็นพนักงานราชการให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการที่คณะกรรมการกำหนดและจะมีประกาศของคณะกรรมการอีกชุดหนึ่งนะครับ ที่มาดูเฉพาะส่วนที่เป็นไฮไลท์นะครับ ในการแต่งกาย นั้นก็จะมีระเบียบของการแต่งกายของพนักงานราชการอีกต่างหากนะครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ยเรารู้ว่าการแต่งกายและเครื่องแบบปกตินั้นให้เป็นไปตามที่ส่วนราชการกำหนดก็มีเครื่องแบบวิธีการด้วย หน่วยงานแต่งกายเครื่องแบบสีกากีในวันจันทร์ก็ต้องแต่งกายเครื่องแบบสีกากีในวันจันทร์เหมือนกันนะครับ วันเวลาในการทำงานก็เหมือนกับหน่วยงานกับเหมือนข้าราชการนะครับ ในข้อที่ 13นะครับค่าตอบแทนในส่วนนี้นะครับน้องอาจจะเจอคำถามในห้องสอบนะครับว่า สิทธิ์ของพนักงานราชการนั้นมีสิทธิประโยชน์อะไรบ้าง จำตรงนี้นะครับสิทธิในการลาก็เหมือนกับการลา การเป็นข้าราชการเป็นพนักงานทั่วไปนะครับ 2. สิทธิได้รับค่าตอบแทนในการทำงานล่วงเวลาหรือว่า OT นะครับ 3. สิทธิได้รับค่าตอบแทนในการปฏิบัติงานนอกเวลา 4. ค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการก็เบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางได้ 5. เบี้ยประชุม 6. สิทธิในการขอรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ 7. รถประจำตำแหน่ง 8. สิทธิอื่นๆตามที่ คณะกรรมการประกาศกำหนดนะครับนี้ ในประเด็นนี้เนี่ยสิ่งที่ข้อสอบอาจจะถามได้คือถามถึงเรารู้ว่าการเป็นพนักงานราชการนั้นมีสิทธิและมีสิทธิอะไรบ้างนะครับ ในหมวดที่ 3 ครับ ในเรื่องของการทำสัญญาจ้างเนี่ยปกติแล้วในการทำสัญญาจ้างพิขมวดโดยรวมไม่เข้าใจเลยก็คือ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือพนักงานราชการเนี่ยเขาก็จะประเมินทุกๆ 6 เดือนอยู่แล้วนะครับข้าราชการก็ประเมินทุก 6 เดือน พนักงานราชการก็ประเมินทุก 6 เดือนนะครับผ่านเกณฑ์การประเมิน ก็ต่อสัญญาไม่ผ่านเกณฑ์การประเมินก็ ไม่ต่อสัญญา แต่ของพนักงานราชการนั้นเนี่ยก็จะประเมินปีหนึ่ง2รอบรอบ 6 เดือน ถ้าประเมินรอบ 6 เดือนผ่านในรอบที่ 2 ผ่านในครบเมื่อครบรอบปีรอบสัญญา 4 ปีเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรประเมินผ่านทุกครั้งเนี่ยท่านก็ได้ต่อสัญญา แต่ถ้ากับการประเมินรอบที่ 1 ไม่ผ่านนะครับรอบที่ 2 ไม่ผ่านประเมิน 2 ครั้งไม่ผ่านก็ อาจจะถูกพิจารณาให้ยกเลิกสัญญาก็ได้นะครับ ในหมวดที่ 3 ครับในหมวดที่ 4 วินัยครับ วินัยของ ของพนักงานราชการนั้นจะแตกต่างจากข้าราชการนะครับ ซึ่งวินัยของพนักงานราชการนั้นในข้อ 24 บอกว่าการกระทำความผิดดังต่อไปนี้ถือว่าเป็นความผิดวินัยร้ายแรง 1. กระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ราชการ 2. จงใจไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย 3. ปฏิบัติหน้าที่โดยประมาทเลินเล่อจนเป็นเหตุให้ทางราชการได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรง ต้องมีคำว่าอย่างร้ายแรงนะครับ 4. ไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่กำหนดในสัญญา 5. ประมาทเลินเล่อจนเป็นเหตุให้ราชการได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรงเห็นไหมครับมีคำว่าอย่างร้ายแรงด้วย 6. ละทิ้งหรือทอดทิ้งการทำงานในเวลาติดต่อกันเกิน 7 วันสำหรับตำแหน่งที่ส่วนราชการกำหนด วันเวลามาทำงานนี่อันนี้คือการผิดวินัยที่ร้ายแรงนะครับ 7. ละทิ้งหรือทอดทิ้ง การทำงานจนทำให้งานไม่แล้วเสร็จ 8. ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง เป็นการกระทำความผิดทางอาญาโดยมีคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกเพราะหรือหนักกว่าโทษจำคุกนะครับ 9. กระทำการอื่นใดที่เป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงนี่ ในส่วนนี้นะครับน้องอาจจะเจอข้อสอบที่ถามว่าการกระทำใดต่อไปนี้เป็นการกระทำที่ผิดวินัยอย่างร้ายแรงน้องก็จำ9ข้อนี้ นะครับ ใน การสิ้นสุดสัญญาจ้างนะครับการสิ้นสุดสัญญาจ้างเนี่ย1ก็คือครบสัญญาจ้างก็สิ้นสุดนะครับ2ขาดคุณสมบัตินะครับ3พนักงานราชการตาย4ไม่ผ่านการประเมินเหมือนที่พี่เล่าให้ฟังนะครับ5พนักงานราชการถูกให้ออกเพราะกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรง6เหตุอื่นๆนะครับเหตุอื่นๆเนี้ยน้องอาจจะไปสอบเป็นข้าราชการก็ได้ เมื่อเข้าไปทำงานในหน่วยงานเป็นพนักงานราชการแล้วเนี่ยก็ยังมีสิทธิ์ที่จะไปสอบเป็นข้าราชการของหน่วยงานอื่นๆได้นะครับก็ไปตามขั้นตอนไปตามกระบวนการ ของการเป็นข้าราชการก็สามารถที่ทำได้นะครับ ในหมวดที่6นะครับคณะกรรมการบริหารพนักงานราชการนะครับอันนี้เป็นไปได้ที่ข้อสอบจะถามถึงเหมือนกันนะว่าคพรเนี่ยย่อมาจากใครย่อมาจากอะไรคพรก็คือคณะกรรมการบริหารพนักงานราชการนะครับก็จะมีนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายเป็นประธานนะครับ ก็จะเป็นคณะกรรมการที่เกี่ยวกับการบริหารงานของพนักงานราชการนะครับ ก็ ในพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับเริ่มใช้เนี่ยวันที่ ประกาศวันที่ 13 มกราคม 2547 นะครับแต่ว่าในส่วนที่บอกว่าเนี่ยให้เริ่มใช้เนี่ยเริ่มใช้ 1 มกราคม 2547 เป็นต้นไป นะครับน้องสามารถที่ขอตัวอย่างข้อสอบในระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยพนักงานราชการในฉบับนี้นะครับด้วยการแอดไลน์ไปที่ 063 739 3235 ขึ้นไลน์โปรไฟล์บอกว่าพี่วุฒินะครับแล้วก็ทักมาว่าขอตัวอย่างข้อสอบพนักงานราชการ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์บอกเพื่อนพ้องน้องพี่ด้วยนะครับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ